สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ของเรานะครับ เราจะมาพูดถึงการตัดฝากนะครับ เป็นการขยายพันธุ์ของพืชโดยวิธีการหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ ก็คือการตัดฝากนะครับ การตัดฝากนั้นนะครับผมมีประโยชน์ตรงที่ พืชของเราจะไม่ค่อยชะงักเท่าไหร่นะครับผม ชะงักเต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณ1สัปดาห์นะครับผมแล้วพืชก็สามารถเจริญเติบโตได้ต่อนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการตัดฝากนะครับผมส่วนวิธีการตัดฝากนั้นนะครับผม เราจะไม่สามารถทำได้ทุกต้นนะครับ ต้นที่เราสามารถตัดทำได้ก็คือ ต้นที่รากของต้นพืชนะครับผมฝังไปในกระถางแล้วนะครับผม หรือว่าฝังไปในเสาหลักของต้นไม้นะครับผม เราถึงจะสามารถตัดฝากได้นะครับ วิธีการนี้ทำได้ง่ายมากนะครับผมก็คือ หลักการง่ายๆของวิธีการตัดฝากก็คือนะครับ เราตัดต้นพืชให้ขาดออกจากกันเลยนะครับผม ตัดต้นพืชให้ขาดออกจากกันเลยแต่เราไม่ต้องไปรื้อรากของต้นพืชของเรานะครับผม ต้นพืชของเราไม่จำเป็นต้องรื้อรากนะครับเพราะว่าการรื้อรากของต้นของเรานั้น จะทำให้ต้นไม้ชะงักนะครับ ฉะนั้นเราสามารถตัด ข้อตรงนี้นะครับตัดออกเลยอย่าให้โดนตานะครับ ตัดออกได้เลยนะครับจะทำให้ต้นไม้ของเรา ชะงักเพียงแป๊บเดียวแล้วเขาก็จะสามารถ แตกหน่อแตกตาไปได้เรื่อยๆนะครับผม ต้นนี้นะครับ ผมตัดมาระยะสักประมาณ2อาทิตย์นะครับผมหรือว่า15วันทั้ง2ต้นเลยนะครับ เห็นไหมครับผม ต้นตัวนี้ มีหน่อใหม่ขึ้นมาจนเกือบสามารถจะแทงใบแล้วได้แล้วนะครับผม มาดู EP ของเราตัดมาระยะเท่าเทียมกันนะครับผม ก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่หน่อใหม่เห็นไหมครับผม ก็สามารถแทงตาขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมตัดวางข้อ การตัดวางข้อนั้น ข้อดีของเขาคือเราได้แยกกระถางได้เลย แต่ พืชของเราจะชะงักนะครับผมเห็นไหมครับยังไม่มีหน่อขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ2อาทิตย์แล้วนะครับ น้อยมากนะครับตอนนี้มีหน่อแล้วนะครับผม ตอนนี้มีหน่อแล้ว1ต้นนะครับผม น้อยมากนะครับที่จะ แทงหน่อขึ้นมาใหม่ แต่สังเกตนะครับต้นที่เราตัดฝากเห็นไหมครับสังเกตราก สังเกตรากนะครับผม ผมไม่ได้รื้อรากออกมาจากเสานะครับผมก็คือ ต้นตัวเนี้ยสามารถขยายพันธุ์ต่อได้เลยโดยที่เราไม่ต้อง รื้อออกมานะครับ ถ้าเรารื้อออกมา รากฝอยของเขานะครับเห็นไหม ก็เหมือนเปรียบ เสมือนว่า เราทำการ ทำร้ายรากของเขานะครับจะทำให้เขาแตกรากใหม่ ซึ่งมันจะทำให้เขาชะงักนะครับไม่มีการเจริญเติบโต แต่ถ้าแบบนี้นะครับผมเป็นเสาประเภทนี้ เห็นไหมครับรากของเขาก็สามารถทะลุทะลวง เกาะกับ พวกกิ่งใยมะพร้าวนะครับ ยังสามารถเจริญเติบโตได้ ยังสามารถแตกหน่อได้นะครับผม ถามว่าวิธีการแบบนี้ พอต้นพืชของเรา แตกใบไปสัก 3-4 ใบนะครับผม อย่างเช่นต้นนี้นะครับ เริ่มมีแตกใบแล้วนะครับ พอต้นพืชของเราแตกใบได้สัก 3-4 ใบ เราก็ตัดไม้ยอดของเราไปลงกระถางใหม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ข้อดีของการตัดฝากก็คือ อันดับแรก ต้นพืชของเราจะชะงักในเวลาที่อันสั้นนะครับผม แล้วก็ เราจะไม่เปลืองกระถางในการขยายพันธุ์นะครับผม แล้วก็ ประหยัดพื้นที่ในการวางต้นไม้พร้อมทั้ง ต้นพืชของเรานั้นยังสามารถดูแลง่ายด้วยนะครับ เพียงแค่จากรดน้ำใส่กระถาง เราก็รดน้ำใส่เสาเพิ่มเติมนะครับผมให้มัน เจริญเติบโตได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับผม แต่อย่าตัดให้มันชิดกันนะครับเราต้องตัดให้ข้อขาดออกจากกันแบบนี้นะครับเพื่อที่พืชจะได้ รู้ตัวว่า จากที่จะใช้รากเส้นที่อยู่ในกระถาง ต้นพืชของเราก็จะมาใช้รากที่อยู่ ชิดโคน ในการเจริญเติบโตนะครับผม เห็นไหมครับ การขยายพันธุ์แบบตัดฝากนั้น ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายครับต้องรอให้พืชเกาะเสาต้นไม้ก่อนนะครับ หรือว่าพืช จะ แทงรากลงดินให้มันแบบ แตกรากฝอยก่อนนะครับ ไม่ได้ทำได้ทุกต้นนะครับผม ต้องรอคุณสมบัติพวกนี้ก่อนถึงสามารถตัดฝากได้ เห็นไหมครับ พอต้น พืชของเราแทงหน่อใหม่ขึ้นมา มันก็สามารถเจริญเติบโตได้เลยไม่ต้องมา ชะงักนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือไม้วางข้อ ยังไม่มีตาแตกเลยนะครับผม เงียบสนิทนะครับ แต่ไม้ยอดก็เริ่มเจริญเติบโตแล้ว เห็นไหมครับผม ตัวนี้ก็คือไม้ยอดก็เริ่มเจริญเติบโตเริ่มมีใบแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น การตัดฝากนะครับ เหมาะสำหรับการที่ ต้นพืชเกาะกับเสานะครับ แล้วก็ เกาะแน่นพอสมควรไม่เหมาะกับการที่เราจะรื้อ รากออกนะครับรื้อรากออกแล้วก็ไปปลูกใหม่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าท่านใดไม่เข้าใจนะครับ สามารถ พิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วก็ ทิ้งคำถามนะครับ ว่าวิธีการทำทำยังไงนะครับผมประโยชน์ยังไงนะครับ อีกต้นนะครับที่ผมทำการตัดฝากไว้ก็ ตอนนี้ผมเพิ่งแยกใส่กระถางออกมา เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็มาจากการตัดฝากนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเริ่มสวยแล้วนะครับผม พอผมแยกกระถางออกมาก็เริ่มแบบดูดีพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณมากครับ